นายว่าเราควรอยู่นิ่งไหม นายว่าไง
ฉันว่าเราควรอยู่นิ่งนะ
ทำไม
เพราะว่านายจะได้ไม่ต้องวิ่งไล่จับฉันไง
เออ
ฉันจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
แต่นายเป็นหนูนะ
อ้าวเหรอเหรอฉันลืมไป ก็ใช่อะนะ
We've.
นายฟังฉันอยู่เปล่า ชะอีพูดซะเห็นภาพเลย นายคิดได้ไงเนี่ย
ไงนะ งั้นสิ ทำหน้ากลมนิ่งๆเฉยๆแบบนี้มานานแล้วนะเนี่ย จะมีอาหารเลียให้กินบ้างไหมนะ มีบ้างไหมนะ
เออ
<laughs>